สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีผลไม้อยู่ในนี้นะคะ สวิสมูทลี่ก็มาจากประเทศสวิส สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว วันนี้ก็จะเป็นวันที่เราจะมารีวิวสินค้า ว่าที่ไปตลาดนัดแล้วเนี่ย วารุตาได้อะไรมาบ้าง วันนี้ข้าวของแพงขึ้นเยอะมากเลยค่ะ จน จนเขาเรียกว่ามี มีความรู้สึก ว่าแพงขึ้นจริงๆ ก็เลยต้องเริ่มตระหนักในเรื่องของ การใช้จ่าย วันนี้วรุตาก็ซื้อมาไม่เยอะค่ะ เนื่องด้วยว่าตัวเราเองก็ใกล้จะกลับบ้านแล้วเนาะ ก็กลัวว่าซื้อมาเยอะเดี๋ยวแฟนทานกับลูกสาวก็จะทานไม่ทัน วันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวรุตาได้อะไรมาบ้าง ตรงหน้านี้นะคะก็จะเป็น แฮม การพรีเซนต์ของวรุตาวันนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่ามี คอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่าไม่ต้องยกขึ้นมาก็ได้ให้ไปถ่ายตัวสินค้าเลย อย่างนั้นวรุตาจะลองดูนะคะว่าแบบไหนจะดีกว่ากัน ทุกคำติทุกคำชมวรุตาก็จะพยายามนำมาปรับปรุงในการทำคลิปให้มี ก็เรียกว่ามีประสิทธิภาพมากขึ้น ก็ขอบคุณทุกๆคำติและก็คำชมที่ให้เรามาด้วยดีเสมอมาขอบคุณมากๆค่ะ มาเริ่มต้นตัวแรกนี่คือ แฮมที่นี่เขาเรียกว่าชิงเก้นนะคะ เป็น ตัวนี้เขาขาย สี่ อัน หนึ่ง ยูโร โอ้โห วันนี้ตัวนี้วรุตารีบคว้าเลยค่ะ เพราะว่าดูเนื้อ ดูเนื้อเขา นี่ดูเนื้อที่เขา ถ่ายในรูปเป็นแบบนี้ อันนี้ สี่ อัน หนึ่ง ยูโร ถือว่า สุดยอดมากๆ ชอบ ชอบตัวนี้ เห็นแล้วโดนใจเรียบคว้าทันทีเลยค่ะ สี่ อัน หนึ่ง ยูโร ก็ตกแล้วว่าอันละ ตีง่ายๆนะคะ อันละ สิบ บาท เพราะว่าอัตราแลกเปลี่ยนตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด บาทเท่านั้น ก็ตีว่าอันละ สิบ บาท อันละ สิบ บาท อืม วรุตาก็ถือว่าคุ้มทีเดียวเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่า มันฝรั่ง เขาบดแล้วก็มาทำเป็นก้อน ตอนที่เราจะนำไปรับประทานเราแค่นำไปต้ม ที่นี่เขาจะทานคู่กับ ซอสคู่กับเนื้อสัตว์ที่เขาไปตุ๋นกับซอสเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือจะเอาไปต้มแล้วก็เอามาทอด ทานคู่กับ อะไรก็ได้ วรุตาก็เลยซื้อมาอันนี้เขาขาย สามอัน สามอัน หนึ่งยูโร อันนี้ก็เลยแบ่งไปให้แม่ย่าหนึ่งอันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังนิดนึง นี่ลูกก็ปั้นกลมๆเหมือนกับนึกถึงขนมหงบ้านเราเลย แล้วก็ตัวนี้ก็จะก็จะผสมตัวแฮมลงไปนิดหน่อยด้วยค่ะ ก็น่ารับประทานก็เป็นอาหารของ ของคนที่นี่นะคะ ส่วนตัวนี้ ตัวถัดไปก็เป็นแฮมอีกชนิดหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าหัวท้ายเขาตัดลงมาแล้วก็นำมาใส่กล่องแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ลงมาใส่กล่อง อันนี้อันละห้าสิบเซนต์ วรุตาก็เลยซื้อมาเผื่อตุ๋นเผื่อทำอะไรโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อเนื้อสัตว์ อันนี้จากราคาเมื่อก่อนอยู่ที่หนึ่งยูโรสามสิบหกนะคะ กิโลละสามยูโรห้าสิบ ตอนนี้เหลือห้าสิบเซนต์ ก็ เบากระเป๋าเราเลยค่ะ คือรู้สึกว่าเรายังมีเงินอยู่ในกระเป๋า แต่เราได้กินสินค้าที่ ที่มันมีคุณภาพ เดี๋ยวเราไปดูตัวถัดไปนะคะ ตัวนี้ชอบมาก ตัวนี้เป็นชีสเค้กนะคะ จะมีอยู่สองรสด้วยกัน ก็รสหนึ่งก็ เป็น เสาวรสกับมะม่วง อีกอันหนึ่งก็จะเป็นนิวยอร์กสไตล์ วรุตาก็ไม่แน่ใจว่าไอ้นิวยอร์กสไตล์นั่นก็คืออะไรนะคะ แต่เขาก็จะมีอยู่ด้านล่าง แล้วก็จะมีครีมอยู่ข้างบน อันนี้ก็จะมีครีมอยู่ข้างไอ้ มีครีมอยู่ข้างล่าง แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นเนื้อของเสาวรสกับมะม่วง อันนี้หนึ่งแพ็คนี้จะมีอยู่ทั้งหมดอยู่หกอัน มีอย่างนิวยอร์กสไตล์ก็สองไอ้สามอัน แล้วก็ เสาวรสกับมะม่วงก็อีกสามอัน แพ็คนี้หนึ่งยูโรห้าสิบเซนต์ วรุตาก็เลยแบ่งไปให้แม่ย่าสองอัน ก็เลยเหลืออีกสี่อันสำหรับ เราในครอบครัวนะคะ ส่วนตัวนี้ นี่เป็นชีสอีกตัวหนึ่ง ที่ เป็นชีสก็เรียกว่า Bergbauernkäse ซึ่งเป็นชีสที่ ได้จากน้ำนมที่งัวเขาอยู่ตามภูเขา วรุตาไม่แน่ใจว่าชีสตัวนี้จะมาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ใครรู้ช่วยตอบวรุตาที แล้วตัวนี้นะคะจะเป็น คือคุณภาพเขาค่อนข้างจะดีทีเดียวเนื่องด้วยว่าเขาใช้ ผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาติ งัวทุกตัวจะอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่ดี เมื่องัวอารมณ์ดี น้ำนมที่เขาออกมาก็ดีเช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้ซื้อมาสองอัน อันละหนึ่งยูโรห้าสิบก็ตีว่าละอันละห้าสิบบาท นี่เนื้อชีสก็เป็นแบบนี้ อันละห้าสิบบาท สองอันก็ หนึ่งร้อยบาทนะคะ ส่วนตัวถัดไปนี่เป็นซอสมะเขือเทศ วรุตาก็ซื้อมาอันนี้ก็คือห้า ห้าร้อย มิลลิลิตร ซื้อมาหนึ่งยูโร ถ้าอยู่ในห้างก็ประมาณหนึ่งยูโรกว่า หรือประมาณเกือบสองยูโร เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับยี่ห้อด้วยนะคะ ก็เลยซื้อมาหนึ่งอัน เพราะว่าเราก็ใช้ประจำสำหรับซอสมะเขือเทศนี้นะคะ ส่วนตัวนี้เป็นตัวชอบของวรุตาชอบมากๆเนื่องด้วยว่าตัวนี้เป็น โยเกิร์ตผสมมูสลี่เขาบอกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีผลไม้อยู่ในนี้นะคะ สวิสมูสลี่ก็มาจากประเทศสวิสนี่ค่ะ เอมมี่มาจากประเทศสวิส ฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวนี้เมื่อเราทานไปแล้วแล้วเนี่ยก็จะมีกากสารอาหารเยอะมากทีเดียวเลยค่ะ ในหนึ่งกล่องนี้นะคะก็จะมีอยู่หกอันด้วยกัน เมื่อกี้ก็แบ่งไปให้แม่ย่าแล้วค่ะหนึ่งอันก็เลยเหลืออยู่ห้าอัน มาดูตัวนี้ถัดไป ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อไก่ เนื้อไก่ตัวนี้นะคะ เนื้อไก่ผสมกับถั่ว สี่สิบแปด กรัม มีโปรตีนอยู่ด้านในนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้อยู่ที่ สองร้อย กรัม วรุตาก็เลยซื้อมาเยอะเลยค่ะ ซื้อมา ห้าอัน ห้าอัน อันละห้าสิบเซนต์ก็ตีว่าอันละยี่สิบบาท ตัวนี้จะเป็นเนื้อไก่ผสมกับถั่ว รวมกันแล้วก็ปั้นเป็นก้อนแบบนี้ วรุตาให้ดู นี่ค่ะ แล้วตอนที่เราจะนำไปรับประทานเราก็เอาไปทอดอีกครั้งเพื่อให้เขาร้อนแล้วก็เอาไปผสมกับซอสหรือจะทานยำคือเป็นเหมือนกับเนื้อไก่ ปั้นเป็นก้อนเราสามารถนำไปดัดแปลงอะไรก็ได้หมดเลยค่ะ แล้วแต่ตามใจเราเลยค่ะ ส่วนตัวนี้วรุตา ชอบ ก็เลยซื้อมานี่เป็นขนมปังที่ เป็นขนมปังแผ่นยาวๆเนาะ แล้วก็เขาจะมีสอดไส้ด้วยเครื่อง ด้วยเนยแล้วก็ผสมสมุนไพรด้วย เขาก็บอกว่าตัวนี้เป็นไฟนะคอยเทอร์ฟูลุงหมายความว่า เป็นเขาสอดไส้ด้วยสมุนไพร ตัวนี้ก่อนที่เราจะนำไปรับประทานเราก็ต้องไปอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเขาบอกว่าไซส์นี่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล สองร้อยห้าสิบกรัม ขนมปังแบบนี้เราจะนำมาทานเล่น เราจะไปนำทานกับอะไรก็ได้หมดค่ะ ทานกับสลัดหรือทานกับอะไรก็ได้หมด ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทุกคนก็ชอบกันทั้งครอบครัวเลยค่ะ อันนี้อันละหนึ่งยูโรก็ประมาณสามสิบแปดบาทนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นชีส ชีสแข็งของแฟน เขาชอบวรุตาก็เลยซื้อมาให้ อันนี้อันละหนึ่งยูโรห้าสิบเซนต์เป็นชีสแข็งชีสที่เป็นก้อนๆ แล้วก็ก็หั่นมาเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ อันนี้ของแฟนนะคะ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นกลับหัวกลับหาง ตัวนี้จะเป็นเนื้อไก่เหมือนกันค่ะ เป็นเนื้อไก่ ข้างบนเขาบอกว่า chicken แต่ข้างล่างก็บอกว่า Geflügel Geflügel นี่ก็คือสัตว์ที่มีปีกทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นไก่ไก่งวงหรือ หรือห่านหรืออะไรที่มีปีกก็เรียกว่า Geflügel คือสัตว์ที่มีปีกนะคะ แล้วก็ผสมปนเปกัน แล้วก็ตามขอบเขาก็จะมีสมุนไพรมีเครื่องเทศด้วย อันนี้วรุตาซื้อมาสามอัน สามอันนี้นะคะ คือตัวนี้ด้วย ตัวนี้ก็เป็นซาลามี่ ที่ใส่ด้วยเคเซ นี่ค่ะ อันนี้สามอันนี้นะคะ นี่สองอัน แล้วก็บวกนี่อีกหนึ่งอันก็คือหนึ่งยูโร หนึ่งยูโรก็คือสามสิบเจ็ดบาทสี่สิบบาทนะคะ ตัวนี้ ส่วนตัวถัดไปนี่ก็คือซาลามี่ ซาลามี่ก็คือการที่มีเนื้อหมูแล้วก็มาอบมาอัดกัน แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ อันนี้ทั้งกล่องนะคะ กล่องละห้าร้อยกรัมนี่ค่ะ อันนี้ห้าสิบเซนต์วรุตาก็เลยซื้อมาสองกล่องให้แฟนเลยค่ะ เพราะว่าซาลามี่นี้นะคะ เราไม่ได้ทานเฉพาะ ก็เรียกว่าไม่ได้ทาน กับขนมปังอย่างเดียว เราสามารถเอาไปอบ เราสามารถไปผัดไปทอดหรือแทนไขมันหรือแทนอะไรได้หมดเลยค่ะ ส่วนตัวนี้นี่คือแอปเปิลอยู่ที่น้ำหนัก สองจุดห้า กิโล วันนี้วรุตาก็ไปซื้ออีกร้านหนึ่ง ร้านนี้อดีตก็เคยเป็นร้านขาประจำ แต่ว่าวรุตาก็ไปไม่ถึงเขาสักทีวันนี้ก็เลยไปค่ะ เขาจะมีแอปเปิลที่มีคุณภาพดีมาก แต่แอปเปิลของเขา จะอยู่ที่ สองจุดห้า กิโล ราคา สาม ยูโร ฉะนั้น หนึ่ง กิโลของเขาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ยูโร ยี่สิบ เซนต์นะ ประมาณ ประมาณนะคะ แต่คุณภาพของเขาค่อนข้างจะดีอร่อยทีเดียวเลยค่ะ วรุตาก็เลยซื้อมาถุงหนึ่ง แล้วเขาก็มัด อุ้ย ลืมดู ลูกนี้เน่า เน่าเลย ต้องรีบกิน อุ้ยลืมดู วรุตาเลือกไม่ดี ไม่เป็นไรค่ะ เขาก็จะมัดเป็นแบบนี้ค่ะ เราก็หยิบไปเลยเป็นถุงๆค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะก็เป็น ต้นหอม ของชอบวารุตาวันนี้ได้มาสามกรัมหนึ่งยูโร สัปดาห์ก่อนได้สองกรัมวันนี้ได้สามกรัมก็สินค้าก็แล้วแต่สัปดาห์ไม่เหมือนกันนะคะ ก็โอเคโชคดีค่ะ สัปดาห์นี้ได้สามกรัมหนึ่งยูโร ส่วนตัวตรงหน้านี้นะคะก็เป็นมะนาวเขาบอกว่าเป็นออร์แกนิก หมายความว่าไม่ใช้สารเคมีปล่อยให้เติบโตตามธรรมชาติ ขายกิโลละหนึ่งยูโรสามสิบวรุตาก็เลยซื้อมา นี่ค่ะห้าลูกก็ราคาที่หนึ่งยูโร ก็ตีว่าสี่สิบบาท เอ้ยยี่สิบบาทเนาะ เอ้ยสี่สิบบาท สี่สิบบาทค่ะ สำหรับห้าลูกมะนาวตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่ ลูกสาวบอกแม่อยากกินข้าวมันไก่ ก็อยากจะทำน้ำซุปให้เขา วันก่อนวรุตาเคยซื้ออันละแปดสิบเซนต์ส่วนวันนี้ เป็นหนึ่งยูโรสามสิบเซนต์ค่ะ ก็เลยซื้อมาหนึ่งอันค่ะ สำหรับวันนี้วรุตาก็ได้ของมาไม่เยอะนะคะ แล้วก็ อยากจะบอกอีกทีว่าข้าวของแม้กระทั่งในตลาดนัดที่เราเคยคิดว่ามันถูก ตอนนี้เขาก็เริ่มจะแพงขึ้น แต่ถ้าไปเทียบกับราคาในห้างก็ ยังคงถูกกว่าอยู่ดีค่ะ ฉะนั้นมันก็เลยกลายว่า ปีใหม่แล้ว <laughs> อะไรก็เริ่มที่จะ เอ่อหนักขึ้น ยากขึ้น แล้วก็ทวีความรุนแรงมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพ สิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินในกระเป๋าของเราเอง แล้วก็แม้กระทั่งเรื่องของสุขภาพที่มันเกี่ยวพันกันไปหมดเลยค่ะ ก็อยากให้ทุกๆท่านนะคะ ดูแลสุขภาพ เพราะว่า สุขภาพไม่ดีเราก็ ไม่สบายกายไม่สบายใจเนาะ สุขภาพเงินในกระเป๋าไม่ดีเราก็ไม่สบายกายไม่สบายใจเช่นเดียวกันค่ะ ก็ยังไงขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน ก็อยู่ดีมีสุขกันทั่วหน้า เดี๋ยวเจอกับวารุตาในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย